สบายดีพี่น้อง
ปลาอยู่บ่
สบายดีเด้อ
สบายดี เอฟซี
สาวแพงจะมาหยังมื้อนี้ <laughs>
มากับบ่าวแพงพี่น้องว่าสิมากินปลา
แม่น มื้อนี้อยู่ อยู่บ้านหยังเกาะเอื้อย
บ้านคุ้มบ้านแม่น้องคอมเนาะพี่น้องบ้านน้องซีโน่
บ้านแม่น้องคอม มาลงหนอง พู้น บ่าวแพงอยู่พู้นพี่น้อง อืม ปลาตัวใหญ่เด้อค่ะ มาเรือนหมู่มากินปลา อ้าว คือหมานแท้ขึ้นมาอีกแหละ
ปู่ไปเบิ่งดูเครื่องทั้งแล้วบ่จัก
โอ ไปก่อนเด้อ
จะให้เสือได้ลงยังวะ
อดบ่ได้บ่ตะกี้นั่นสาวแต้งลง บัดนี้อ้ายลง
มันมันรอดแล้วนี่ยังพันได้รอด
พู้น ปลาอยู่นอกดงดง <laughs> อืม เพื่อมันขึ้นมาฮอดน่ะคอหักตาย ปลา <laughs> ปลาน่ะ
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินปลาเด้อ
ติตอนแรกอั่นสาวแต้งเพิ่นลง อ้ายว่ามามามาคือสิบ่ได้กินดอก สิลงเอง
อืมได้สองตัว
อันนี้
ถ่ายนอกก็จะพาเขามา
อันนี้คือลิ้นก้านแท้เนาะ
กินการ
ลินการ
ให้ก็มา
<laughs> คือหมานแท้ คือก้านแท้ ว่าแต่ลงไปแล้วก็มุดเอามุดเอา
ลินการเข้ามาเรื่องยังวะ
<laughs> เว้าหยอกเด้อบ่แพงเว้าหยอกเด้อ
เออ
มันก็มาเข้า
ออกรถ ทำสนั่น
อืม
พ่อแหละบอกเด้อถ้าพ่อกินแล้วบอก
ยังยัง
หรือว่าย่างกันตั้งแต่แรงหอดเช้า
ต้มลายมันหาวบ่ได้
แจ้งวะ
กระดูกมันก็ทอดบ่
กูรู้ กูรู้อยู่
ในไส เบิ่งแหน่ปลาในหลายอยู่อืม
อุ้ยบ่หนาวเลย บ่หนาวเลย
เอ๊ะตู้คนนั่งหนาก็หัวนะ
เออ
ข้อเห็น
พู้ ครึ่งถังแล้วพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆปลานิล คือสิไข่เนาะเบิ่งท้อง
ได้จักโตเนาะบาทนี่
อืม
เป็นสิบ เด้อพี่น้อง เก้ยปลานิ่นกับปักเป็นเนาะพี่น้องเนาะ
อ้าวมันก็มีขี้เนาะ คือสิไข่บ่หรือแนวใด เฮ็ดอ่องป่องอยู่
ใคร
ไข่ก็ดีเลย กินกินปลาไข่แซ่บ นี่พี่น้องบาทนี้เป็น
ซ้อม ซ้อมเด้อว่าบ่แพงสิก้านอีกบ่
เยอะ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 
โอ้ หว่านแหมนขนาด อืม เห็นแต่ตีนโผล่พี่น้อง เห็นแต่ตีนโผล่ขึ้นมา
โมวี่บ่สิ
ว้าทุ งาน
เป็นแนวใด
เฮือนปลา
ฮะ
เฮือนปลา
เฮือนปลา ฮะ มันเป็นแนวใดเฮือนปลา <laughs> มันเป็น
มา
มันเป็นผงอยู่บ่
เป็นผงโอ้ยเลิก <laughs> มันดุดจนเลิกแหละปลาดุด
น้ำเลิกอีหลี
ตึกห้าวน่ะบ่ได้กินดอก
ร้อยมากแล้วกันเนี่ย
มันหมุดตม
อันนี้ อันนี้นะตีนเทิงอันพื้นแลแพง
ถึงแล้วถึงน้อยหนึ่ง
เออ ป๊าดโถ เลิกยังเลิกอยู่เดะนี่
เขาได้เขาเขาได้เขาโอน
สองหมื่น เห็นแต่เฮือนปลาบ่อยู่เฮือน ปลาบ่อยู่เฮือนพี่น้อง
ปลาบ่อยู่เรือน ห่างก็ได้ยินเด้อปลาบ่อยู่เรือน
เฮือนปลาหักปลาบ่อยู่เฮือน
ยังไป ยังไปซอกหากินเด้ รอลุ้นเด้อพี่น้อง รอลุ้นเด้อว่าบ่แพงสิ เอ้า มุดลงอีกแล้ว พ้อแต่เรือนปลาว่าซั้น บ่พ้อปลา
โอ้ยง่ายลงหลังซะเนาะสาวโม
อืม
เห็นแต่เฮือนบ่เห็นปลา
เห็นแต่เรือน เห็นแต่เรือนบ่เห็นปลา <laughs>
ร้อยมากเจ้า
โอ้ยกินน้ำละบาดนี่
แม่ น้ำก็คือสิแซ่บอยู่เขียวอุ้มทุ่มอยู่
ขอสัมภาษณ์อันรสชาติมันเป็นจังไดเนาะ
<laughs>
อย่าเด้
รสชาติเป็นจังได
อุ้ย พี่ปลาบ่อนอยู่พี่ อืม พี่ตัวบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ยลากแหขึ้นบ่ได้
<laughs> บ่แพงว่าได้กินน้ำไปแล้วอึกหนึ่ง คือสิแซ่บ คือสิงามอยู่ดอกเบิ่งน้ำเขียวอุ้มทุ่มอยู่
นัวนัว น้ำยังคือมานัวแท้
<laughs> นัวว่าซั้น
น้ำน้ำ
นัวขี้ <laughs> นัวขี้ฝุ่น นัวปุ๋ย
แม่ถือกระต้นได้แฮะ แฮ่นะ
เอ้า ปลาถืกก็บ่เห็นบัดนี้ เอ้า ระวังมันไป
มีแต่เรียกป้านี่
มื้อนี้ก็มาหลายคนอยู่พี่น้อง มีแต่สาวๆ อันนี้คือผู้เก็บปลาอยู่นอก ถ้าเก็บปลาเวลาแก่งกาย
ปลาน่ะมันย่านข่อยแล้วบาด ดักแล้ว
อืม
ดักสนั่นแล้วเดี๋ยวนี้
เทื่อหน้าได้ยินว่าแพงมาแล้วนี่คือสิลงไปอยู่เรือน
โอ้ยแหยังบ่ซักจุบซักจุบ
เบิ่งดูนี่เบิ่งในขั้นน้องดู
แฮน
ผู้ทากิน
<laughs> อันนี้คือผู้ อันนี้คือผู้ชม
ผู้ทากิน
อันนี้คือผู้ชม <laughs>
ผู้ส้มผู้ทากิน
ลิงลิง สบายดีป้าลุงนะลูก อืมเขินสบายดีป้าลุงไว้
โอ้ยแหกับเผาหลูดเบิดเลย
โอ้ยข้าเจ้าผูกเผาคือบดีแท้
มีแต่ผู้สาวพี่
ตำหยาม
อีแตง
น้อง
อยู่
ให้ปู่
ผู้ชายมีผู้เดียว โอ้โอ้ ผู้ชายมีผู้เดียวก็ให้ลงหนองซ้ำ
ผู้ชายคืออึดแท้เนาะผู้ชายนี่เนาะ มันตายเบิดแล้วบ่เนาะผู้ชาย
กำลังเหงา
มีผู้เดียว
กำลังเหงา
ผู้นี้ก็กำลังเหงา
ผู้เดียวผู้เดียวก็ใกล้สิตายเลยเบิ่งนี่หายใจว่าว่า พ่อเขาจังย่านเมื่อบ่เขาบ่มาไกล
<laughs> หน้าแดงหุ้นๆอยู่
หายใจว่าว่าเลย
ตู้สำนีบ่มีบ่เนาะ
บ่
<coughs>
น้องเทิง
มีปลาเนี่ยมันบ่ใหญ่
อืมหมากกะทัน
น้องเทิงคือใหญ่มันละนี่
ฮะ
หมากกะทันพี่น้อง
ออกแล้ว อุ้ยออกอีกแล้ว
พากันหมูลงน้อง
เนี่ยคือเที่ยวตะออกบาดนี่
อืมกะทันส้ม
อ้วนฉันก็ปะเอื่อย หาบอกเอื่อย
ส้ม กะทันส้ม
เขาจะออกมาอยู่บ่
เพิ่นสิออกมากับอันไอ้ทัดเพิ่นว่าเราบ่ทันเลิกงานติ หวังมายังเห็นอยู่นะปะ
เดี๋ยวดึกๆสิจะออกมาเด้อคันบ่เลิก
อืม
<laughs>
เพิ่นจะออกบ่ลงหนองบ่
โอ้ยมันก็อ้วนก็เอื่อยแหละมันมันมัน
บ่ลงแล้ว
ต้อง
<laughs> ไปสิมาลงตอนดึก
จอกว่าลงหนอง
มายืนมายืนดูมาแล้ว เอื่อยกับเจ็ดสิบโลคือกันใช่ปะ
คันลงก็ดังไพ่ไว้ถาเลยเนาะ
ถ้าเอื่อยสูงกว่ากับแปลว่ามันอ้วน
เพื่อนไปลงน้องเทิงหาปลา
บ่แพงน่ะเลาฉลาดได้
บ่
มีผู้ชายผู้เดียวเลาว่าจั่งทั่วจั่งเทิงแล้วก็ลงตึกแหแก้โชว์ซิกแพ็ก ส่วนอยู่คันหนองก็มีแต่สาวๆยืนเบิ่ง
โอ้ย บ่มีซิกแพคดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอ้วนสำคัญ
<laughs> มีแต่ไขมันบ่
ไปเอาน้องเทิงบ่ เอาปลาก้อยบ่
มันก็พอดีปิ้งได้นี่นะ
ไอ้เรื่องนี้ก็
ปิ้งทาปลาแดก
โจ๊กคิดไปก่อนไปหาเบิ่งปลาใหญ่
โดย
สิหักคอปลาใหญ่
โจไว้ก่อน <laughs> หักคอปลาข่อบ่ ใหญ่น้องละพี่น้อง โอ้ไอ้แพง น้องนี่นะแห้งกะงามได้เคี้ยวอุ้มทุ่มอยู่
บ่อยากเอาน้ำเข้าปาก
<laughs> มุดน้ำเลยอย่ายิงแขวได้ <laughs> แห้งกะอืม
อุ้ยปลาพี่อ่ะ ปล่อย
มันยังน้อย
ปลาพี่อ่ะ
อู้ปลาเพี้ย
หืมบ่แพงมักซ้ำปลาพี่อ่ะเจอปลาพี่อ่ะบ่อยากปล่อยปานใดแล้วทางนี้
ถามเจ้าของน้องก่อนบ่
เออ
อืมน้ำเขียวเขียวคักคัก
คักคัก
ผู้โอ้ถูกแพงผู้ผู้
ปลาพี่อ่ะมัน
มันเต้นโซ่
อืม
ตกมา
ละพูด
เต้นโซ่ผู้โอ้
<laughs> ยั่วยวนอีก
ว โอ้
นี่
อืม
นี่สิมาเอาก่อนด่าดิด่ากูดิว
อืมสมว่า สมว่าอันป่าน้องใหญ่อะลีเนาะ
ตัวเต้นโซ่อะไรบ่รอดจักลายพี่น้อง
ฮะ เลี้ยงกบเออ
อืม
นี่
อ๋อโทรมาขี่หอย
ป่าอิหยังอันนี้ป่านนจันทร์บ่
ปานนจันทร์อันนี้
ที่ลูกว่าปลาน้องเจ้าเนาะ
อืม ป่าอารมณ์ดีป่าโคโยตี้เต้นดง
พูดมันมาโซ่อีกในหนานี่แพง
ใส่
ๆนะน่ะลอยหลุดๆอยู่นะ
อุ้ยกุ้งบ่
กุ้งก็มี
ใส่ซาแพงนะ
เด้หู
ใส่
ถ่าย
ปลาหันนะเอื้อยที่ลึก
เต้นดงๆ
มันน้องใหญ่หน้าคือเขียวเขียวหน้าปลาใหญ่
มาโซ่ผันมาโซ่เสือ
มีหอดปลาเพี้ยผู้
อืม มันเลิกได้นะ
ปลาเพี้ยน้อย
บ่
พี่
คือตื้อๆหนึ่ง
ลงไปมันเป็นผัก
<laughs> น้ำมันงามเด้ออย่าลงเลิกเลย
หนาพอบ่แน่บาดนี่
อืม
อู้ยันตะตีน
เดาเดา
เพิ่นแบบบ่บอกก่อน <laughs> หวานแล้วยังวะ
เขาบอกเราแต่อยู่น้องผู้ได้บอกว่ามันเลิกด้วยสองสัวคนก็บ่เห็น เพราะมันเป็นผักมันตื้นแถวๆหมู่นี่
อืมสองตัวคนก็บ่เห็นว่าเลย
แหน่ นี่น้องที่สองพี่น้อง
เกือบนาเตะ
มันเต้นส่วนไปส่วนมามันยั่วเพิ่นอยู่พู้
เบิ้งที่อยู่อะไร
มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องน้องนี่ น้องที่สอง
ปลาใหญ่นะใต้น้ำตื้นพอ
มาฮอดนี้แม่โรงเรียนก็ขอปิดคลิปเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ ไปละพี่น้องสบายดี รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นว่าสิได้บ่ตัวนี้
เลิกบ่นี่ หีบแหนะแม่
พี่น้องรอลุ้นก่อน โอ้
อย่ามาเห็ดจังสั้น
ยั่วเทเด้คือยั่วไอ้แพงเทเด้ ขึ้นมาเถิดเอาขึ้นมาเถิดป่านะ
ออกอีกแล้ว
พี่น้องถาเบิ่งอยู่
มันตามปุดปิดปุดปิดอยู่มันออกเบิดเลย
ทำตีนบ่ ไปแล้วพี่น้องหุ่นเต้นทางหลังอีกแล้ว
ปลามันแห้ง
ตั๊กแตนสามตัว
อืม อยู่ในต้นอันนี้อืม
อุ้ย มันเห็ดยังอ่ะนะ
อยู่เฮือน มันอยู่เฮือน ไปแล้วพี่น้อง สบายดี